มันต้องดูเหตุการณ์เห็นป่ะ ใช่ป่ะ ขวาได้ แล้วเล่นนู่น พร้อมเล่นเท้าไหนได้ ไฟด้านหลัง ไฟด้านหน้า ตอนนี้นะ มันสามารถที่จะเล่นสองเท้าเอา กับสายนำเมื่อกี้ก็วอร์มไปแล้วไง พร้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้คนแรกอ๋อเอาดึงคนแรกใช่เปล่า เอาโอเค ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเหนื่อยพร้อมเล่น แทนที่เล่น
อาจารย์ทิศเหรอคะ Love เลยค่ะอาจารย์ทิศ
สิเป็นหยังบ่ทายสิขอสิขอลื่นความฟ้าส่วนเจ้าลงมาเกือกดินเกือกหญ้า น้ำกัน
ขอบคุณอ้ายหลายที่ยังมองเห็นคนบ่ฮักดีคนนั้นเป็นจังบุญถ้าหากใจน้องยังทัน ได้ใส่คำว่าฮัก กับอ้าย
ถ้าใจน้องบ่ได้ขัดข้องปองใด อ้ายสิขอลื่นความฟ้า สิเป็นหยังบ่ทายสิขอสิขอเลื่อนความฟ้าส่วนเจ้าลงมาเกือกดินเกือกหญ้าน้ำกัน
ขอบคุณอ้ายหลายที่ยังมองเห็นคนบ่ฮักดีคนนั้นเป็นจังบุญถ้าหากใจน้องยังทัน